วงจรไฟฟ้ากระแสตรงนะคะ พี่ขอเริ่มจากกฎของโอห์ม ซึ่งกฎของโอห์มเนี่ยเราคงจะรู้จักกันอยู่แล้วก็คือ V เท่ากับ IR ถูกไหมถ้าเป็นไปตามกฎของโอห์มเนี่ยมันหมายความว่ามันเนี่ยสามารถนำไฟฟ้าได้ดีเนี่ยที่พี่คิดอยู่อะแต่ถ้ามันไม่ได้ตามเป็นไปตามกฎของโอห์มเนี่ยก็คือมันอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่เอาไว้ต้านทานไฟฟ้าหรือว่าเวลาไฟฟ้าผ่านเนี่ยมันจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงสักอย่างหนึ่งแค่นั้นเองโอเคเนาะซึ่งเราก็มาพิจารณากันว่าเอออุปกรณ์เนี้ยจะเป็นกฎของโอห์มไหมแล้วก็เอาอุปกรณ์เนี่ยมาทดลองเช่นเออพี่อาจจะเอาตัวต้านทานเฉยๆก็ได้เออหรือว่าหลอดไฟหรือว่าอะไรเนี่ยมาตั้งเอาไว้แบบแล้วก็ให้กระแสไฟฟ้าไหลผ่าน เราก็วัดนะว่าตอนที่แบบเออเราให้ค่าความต่างศักย์เท่านี้เออให้ค่าความต่างศักย์เป็นอย่างเงี้ยอันนี้คือตัวแปรต้นถูกไหมแปลว่าเราเนี่ยให้ค่าความต่างศักย์ไปก่อนแล้วเราก็วัดกระแสที่ไหลก็คือเป็นตัวแปรตามโอเคไหม ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าเออพอเราวัดกระแสที่ไหลไปอะมันก็จะไหลเปลี่ยนไปเรื่อยๆเนาะถ้ามันเป็นไปตามกฎของโอห์มเนี่ยมันก็จะได้กราฟเป็นเส้นตรงแบบนี้โอเคไหมแต่ถ้ามันไม่เป็นเนี่ยมันก็จะได้กราฟเป็นแบบนี้เนาะเวลาเราเอามาวาดกราฟระหว่าง I กับ V อะซึ่งจะเห็นได้ว่าอันนี้เป็นกราฟของเทอร์มิสเตอร์ถูกไหมอันนี้เป็นกราฟของไดโอดเนี่ยกราฟมันก็จะไม่ใช่เส้นตรงแต่จะเป็นแบบเส้นโค้งเนาะมันก็เพราะ R มันจะไม่คงที่ R เนี่ยอาจจะเปลี่ยนตามอุณหภูมิเหมือนของเทอร์มิสเตอร์ก็ได้โอเคไหมก็คือ R ไม่คงที่นั่นเอง แต่ถ้า R คงที่เนี่ยมันก็คือตัวตรงเนี้ยมันเป็นความชันเนาะเออซึ่งความชันกับ R เนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันยังไงก็มาดูกันโดยที่จาก V เท่ากับ IR ใช่ไหมพี่ขอย้ายข้างเนาะให้ได้ว่าเป็น1ส่วน R เนี่ยก็คือย้าย R ไปหารแล้วก็ย้าย V มาหารก็ได้ว่า1ส่วน R เนี่ยจะเท่ากับI ส่วน V ถูกไหมเรามาพิจารณากันว่าถ้าเราหาความชันจากสมการนี้เนี่ยเราก็จะได้จาก delta y ใช่ไหมก็คือ delta y เนี่ยเป็นค่า i แล้วก็ delta x เนี่ยคือค่า x ถูกไหมซึ่งถ้าเราหา delta y ส่วน delta x เนี่ยก็คือ i ส่วน v ก็คือ1ส่วน r แบบตรงนี้เลยโอเคไหมแต่อันเนี้ยถ้าเราต้องการที่จะทราบค่า r เนี่ยเราก็แค่ย้ายข้างไปคูณฝั่งนู้นเนาะก็จะว่า r เนี่ยเท่ากับ1ส่วน m แค่นั้นเองเราก็จะสามารถหาได้แล้วว่าเอออุปกรณ์เนี้ยมันมีค่าความต้านทานเท่าไหร่นะโดยที่ m เนี่ยคือ slope ถูกไหมซึ่งอันเนี้ยจะใช้ได้กับอุปกรณ์ที่เป็นไปตามกฎของโอห์มนะอย่าลืม ถ้าไม่เป็นเนี่ยน้องจะเห็นได้ว่ากราฟแบบเนี้ยเออกราฟแบบที่มันขึ้นแบบเนี้ยค่าความชันเนี่ยมันจะไม่คงที่จะไม่สามารถหาได้จาก delta y ส่วนด้วย delta x ได้เนาะ ต่อมาเนี่ยเราก็มาเรียนรู้กันว่าโอเคแล้วกฎของเคอร์ชอฟล่ะ ถ้าเป็นไปตามกฎของเคอร์ชอฟเนี่ยมันจะเป็นไปตาม2ข้อนี้ก็คือมันจะอนุรักษ์ประจุไฟฟ้าแล้วมันก็จะอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้า ถ้าอนุรักษ์ประจุไฟฟ้าเนี่ยพลัง กระแสไฟฟ้ารวมเนี่ยมันจะเป็นศูนย์ก็คือกระแสไฟฟ้าที่เข้าเนี่ยมันจะเท่ากับกระแสไฟฟ้าที่ออกอะ มาพิจารณารูปนี้กัน รูปนี้เนี่ยถ้าเราพิจารณาที่จุด A ตรงนี้ถูกไหมจะเห็นได้ว่าตัวที่ไหลเข้าจุด A อะคือหัวลูกศรอะเข้าจุด A นะ มันมีแค่ I 1กับ I 2ที่เป็นหัวลูกศรชี้เข้าจุด A นะอันนี้คือ I เข้าถูกไหมบวกกัน ซึ่งมันจะเท่ากับ I out ก็คือ I ออกซึ่งหัวลูกศรที่หนีออกจากจุด A เนี่ยมีแค่ I 3อย่างเดียวอะแค่นั้นเองเนี่ยเราก็จะตั้งสมการอันแรกได้แล้วโอเคไหม ส่วนอันที่สองเนี่ยก็คือ อนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าซึ่งได้มาจากsummation ของตัวความต่างศักย์ภายในเนาะของอุปกรณ์ตรงเนี้ยรวมกันมันจะเท่ากับความต่างศักย์ของตัวที่เราวัดได้เนาะซึ่งจะเห็นได้ว่าของอุปกรณ์เนี่ยทำไมพี่ถึงเอามาลบกันใช่ไหมที่เป็นตัว epsilon 1กับ epsilon 2เนี่ยจริงๆเราอาจจะบวกกันก็ได้เนาะแต่ว่าถ้าพี่พิจารณาเนาะเดี๋ยวพี่ให้กระแสเนี่ยเริ่มไหลจาก epsilon 1ถูกไหมมันไหลจากบวกไปลบถูกไหมเออมันก็จะไหลไปแบบเนี้ยไปเรื่อยๆอะพอมันไปเจอตัวที่จ่ายกระแสไฟฟ้าตัวที่สองเนี่ยมันไปเจอบวกก่อนแทนที่จะเจอลบโอเคไหม ถ้ามันไปเจอบวกก่อนเนี่ยเราจะต้องลบมันทิ้งเพราะว่ามันเนี่ยกลับกระแสเรานึกออกไหมสมมุติว่าอุปกรณ์เนี้ยไม่ได้ขึ้นที่บวกแล้วอุปกรณ์เนี้ยมันต่อจากลบไปบวกอย่างเงี้ยน้องก็สามารถเอา epsilon 1อะบวก epsilon 2ได้เลยโอเคไหมแต่อันเนี้ยกระแสไฟฟ้าเนี่ยมันควรจะไหลจากบวกไปลบถูกไหมคือถ้าบวกอยู่ฝั่งเนี้ยมันควรจะเริ่มจากบวกฝั่งนี้แล้วเลี้ยวไปทางนี้ก็คือกระแสมันไหลสวนกันก็เลยลบกันโอเคไหมซึ่งพี่ก็มาลบกันแต่ว่าตัวความต่างศักย์รวมเนี่ยพี่ก็เอา v 1กับ v 2มาบวกกันได้เลยเนาะซึ่งพี่ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลย อะในการที่จะพิสูจน์ว่าเป็นไปตามกฎของเคอร์ชอฟไหมเนี่ย เราเนี่ยก็จะลองมาดูกับวงจรจริงๆของเรา สมมติอันนี้เป็นวงจรจริงๆของเราเนี่ยแล้วเราจะต้องการหาที่ตำแหน่งใดๆเนาะเราก็พิสูจน์กฎของเคอร์ชอฟข้อที่1เนี่ยได้จาก กระแสที่ไหลเข้าเนี่ยเท่ากับกระแสที่ไหลออก ก็คือหมายความว่าถ้าจากทฤษฎีเนี่ยเราเนี่ยโอ้รู้ว่า i 1เป็นเท่าไหร่ i 2 i 3 i 4 i 5เป็นเท่าไหร่ แล้วรู้ว่า i 2เป็นเท่าไหร่เนี่ย ตอนที่เราวัดค่า i 1วัดค่า i 5 i 4 i 3 i 2มาได้แล้วเนี่ยเออแล้วถ้ามันเป็นไปตามทฤษฎีเนี่ยมันควรจะได้แบบนี้โอเคไหมก็คือมันควรจะได้ว่า i ที่มันไหลเข้าเนี่ยมันคือ i 1ถูกไหมแล้วก็ไหลออกไปที่ i 3 i 4 i 4ตรงนี้แล้วก็ i 5ตรงเนี้ยเออมันควรจะเป็นไปตามกฎของเคอร์ชอฟก็คือ i 1ต้องเท่ากับ i 3บวก i 4บวก i 5ก็คือตอนที่น้องคำนวณออกมาได้แล้วอะเวลาน้องคำนวณออกมานะมันจะเป็นค่าจากทฤษฎีถูกไหมแต่เวลาน้องวัดแล้วน้องมาเทียบกันอะมันคือค่าจากการปฏิบัติซึ่งมันจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันเนี่ยก็เป็นความคลาดเคลื่อนของอุปกรณ์หรือว่าผู้ทำการทดลองเนาะ ซึ่งมันมีกระแสที่ไหลออกตรงนี้อีกครั้งหนึ่งอะนี่มีไหลเข้าแบบนี้แล้วก็ไหลออกอีกรอบหนึ่งก็คือสูตรตรงนี้นั่นเองเนี่ย คือการทดลองของน้องเนี่ยเขาจะถามว่าจากการทดลองของน้องเนี่ยมันเป็นไปตามกฎของเคอร์ชอฟไหมก็คือให้น้องเนี่ยเอากระแสที่ไหลเข้าที่ได้จากการวัดอะมาลงกระแสที่ไหลออกประมาณนั้น ซึ่งมันต้องเท่ากันเนาะถ้าเป็นไปตามกฎของเคอร์ชอฟถ้าไม่เท่ากันเนี่ยน้องก็ควรจะบอกได้ว่าเพราะอะไรเพราะอุปกรณ์มันผิดพลาดเพราะน้องผิดพลาดอะไรประมาณนั้นต่อไปเนี่ยเพื่อพิสูจน์กฎข้อที่2เนี่ยก็มาดูกันว่า ซิกมาของเอปซิลอนเนี่ยจะเท่ากับซิกมาของ V ไหมเนาะก็คือให้เราเนี่ยรวมแรงเคลื่อนไฟฟ้าโดยการเทียบจาก V1 บวก V2 แล้วก็บวกกับ VAB ทำไมต้องเป็น V1 บวก V2 บวก VAB เนาะเพราะว่าตรงนี้มันคือ V1 เนี่ยที่เราวัดจาก R1 มาตรงเนี้ยมันคือ V1 ถูกไหมแล้วก็ที่วัดจาก R2 เนี่ยมันคือ V2 ถูกไหม และที่วัดจาก AB อ่ะ ตรงเนี้ย มันคือ VAB ถ้าน้องเนี่ยต้องการที่จะเทียบว่ามันเป็นตามกฎข้อที่2ของเคอร์ชอฟไหมเนี่ยมันก็ควรจะมีกระแสรวมแบบนี้เท่ากันถูกไหมคือความต่างศักย์รวมต้องเท่ากันดังนั้นเนี่ยน้องก็ต้องเอาค่า e ตรงเนี้ย e ตรงเนี้ยมาเทียบว่ามันเนี่ยเท่ากับ v1 บวกกับ v2 บวกกับ VAB หรือไม่โอเคไหมถ้ามันเท่าเนี่ย ก็จะเป็นไปตามเคอร์ชอฟถ้าไม่เท่าเนี่ยก็เป็นค่าความคลาดเคลื่อนของการทดลองของเราเนาะก็คือก็จะเป็น error ที่เราได้แค่นั้นเองโอเคไหมเดี๋ยวจะให้ดูใหม่อีกรอบเนาะก็คือ เราแต่จะพิสูจน์กฎข้อที่1เนี่ยจากการที่เราเนี่ยรวมกระแสที่ไหลเข้า ว่ามันเท่ากับกระแสที่ไหลออกหรือเปล่าเนี่ยนี่คือเข้าถูกไหมนี่คือออกโดยการรวมเนี่ยก็คือเราอาจจะทราบ i 1 i 3 i 4 i 5แล้วก็ i 2เนี่ยจากการที่เราวัดจากอุปกรณ์แล้วแต่เรามารวมกันเพื่อพิสูจน์กฎข้อที่1เนาะส่วนกฎข้อที่2ก็เหมือนกันอันเนี้ยเราทราบ e ที่เป็นของอุปกรณ์แล้วแต่เราต้องการจะเทียบว่ามันเท่ากับ v 1บวกกับ VAB บวกกับ v 2หรือเปล่าเพราะถ้ามันเท่ากันเนี่ยมันก็จะเป็นตามการอนุรักษ์พลังงานไฟฟ้าเนาะโอเคไหม